สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็อยู่กับคุณ popsia เที่ยวลืมแก่ สุขกาย
สุขใจ
สุขใจ สุขโขสุขขังพระรังเทิน วันนี้เราไปเที่ยวไหนกันครับ คุณ popsia ครับ
ว่าจะไปเที่ยวที่มาเลเซีย
มาเลเซีย
ใช่ครับ
โอ้มาเลเซีย
จะเลยถึงกัวลาลัมเปอร์นะสู่อินโด
กัวลาลัมเปอ
นะครับสู่มัน
ร์
แล้วก็ไปถึงบรูไนเลย
ไปบรูไนนะครับ
เลยไปก่อนกลุ่มที่เราเดินทาง
เดินทางก่อน
ครับผม
ไปโดยรถยนต์
เราพวกเราสำรวจนะสำรวจ
ไปโดยรถยนต์คันนี้นะครับ
เปล่าฮะไปก็ไปห้องสมุดไปค้นหา <laughs> วิธีการเดินทาง
อ๋อผมนึกว่าไปกับรถยนต์คันนี้นะครับมิตซูบิชิไตรตันนะฮะนี่ครับ
<laughs> มาครับไปห้องสมุดครับที่
เรากำลังดีซื้อมาใหม่นะครับ วันนี้เพิ่งไปถอยมากับคุณ popsia นะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะออกเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ
นี่
ไปดูมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณ popsia จะซื้อรุ่นนี้ SunitJo ก็จะซื้อนะครับ
ครับผม ผมก็จะซื้อซาเล้งฮะ
ซาเล้ง
ซาเล้งครับซาเล้งรุ่นใหม่
ซาเล้ง ซาเล้งนี่มัน2 ล้อหรือ3 ล้อ3ล้อ
โอโบ ซาเล้งอ่ะ3 ล้อครับ
3 ล้ออ้อ2 ล้อหน้ามันเหมือน2 ล้อหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหลังเป็น1 ล้อก็เรียกซาเล้งนะครับ ก็ฝันไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ถามเล็กดูว่าเขาจะไปไหมเขาเรียกว่าจุดชมวิวเขามัสซีนะฮะ
มา
เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากนะครับ
ที่ไหนครับ
ที่ในตลาดเมืองชุมพรนะครับปากน้ำหลังสวนเอ้ยปากน้ำ
อ๋อ
ชุมพรนี่ครับ
นะ
10 กว่ากิโล
แล้วไปถ่ายคลิปกัน
ข้างบนจะมีจุดชมวิว ทะเลภูเขาแล้วก็จะมีกาแฟสดทานนะครับ
ไปทานกัน
ครับต้องถามคุณ เล็กก่อนครับว่าจะพาไปไหมได้รับอนุมัติหรือเปล่านะก็ต้องถามดูนะครับ
อ๋อคุณสุโจนนี่ก็มีตำแหน่งอะไรครับเนี่ย
เอาผมคนขับรถครับ ซึ่งต้องถามท่านประธานก่อนว่าเขาว่างไปไหมถ้าว่างเราก็แวะไปนิดนึง
<laughs>
สำหรับส่วนตัวของSunitJoไปมาแล้วนะครับสำหรับจุดชมวิว เขามัสซีนะครับ ซึ่งผมเห็น
อืม
เพื่อนๆ YouTube Channel ที่มาถ่ายทำเห็นมี คุณบอยสะดุดตานะเห็นเขามาทำนะ
อืม
ช่องคุณบอยสะดุดตา
ฮอตเซียแมม
ฮอสเซียรู้สึกยังไม่มามีฮันเนียนทัวร์มานานแล้วครั้งหนึ่งเขามัสซีนี้
อืม
แต่ตอนนั้นยังไม่ทำเป็นจุดชมวิวด้านบนเขานะเห็นฮันเนียนทัวร์มานานแล้วแหละเห็นถ่ายแถววิวทะเล
ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงเรียบร้อยนะ
ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็จัดเป็นศูนย์ท่องเที่ยวแล้วก็ด้านบนมีร้านอาหาร
อืม อ๋อ
มีรังนกขายมีกาแฟขาย
ครับ ครับ
ซึ่ง การท่องเที่ยวของททท.จังหวัดชุมพร แล้วก็ร่วมกับทางจังหวัด ได้มีการพัฒนาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ได้เปิดเป็นทางการเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เปิดนานยังครับ
จุดพักผ่อนหย่อนใจของคนชุมพร2
เปิดมานานยังครับ
ปีแล้วครับ ประมาณสัก 2 ปีครับเปิดมา2
2 ปีนะฮะ
ปี
ไปยากไหมถ้าว่าเพื่อนๆจะมาเนี่ยมาแบบไม่มารถส่วนตัว
ไม่มารถส่วนตัวครับ กรุงเทพชุมพรครับ รถสายกรุงเทพชุมพรมาเลย
ผ่านเลยใช่ไหมผ่านหน้าเลย
มันจะไม่ผ่านหน้า มันจะเข้าไปในตัวเมืองชุมพร ซึ่งกรุงเทพชุมพรห่างจากกรุงเทพประมาณ
กิโล
สี่ เกือบเกือบ500 โล 400 กว่า เกือบ500
จากบางเบิดมาไอ้จากบางเบิดมาที่ชุมพรกิโล
จากเมืองเบิดมาชุมพรประมาณ 90 โลนะฮะ
90 โลก็ประมาณสัก510 โล520
ประมาณ 500 กว่า
500โลนะครับ
500 กว่าโล ก็มันเที่ยวได้นะครับ
เสร็จ
ก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าสวยงามแค่ไหนนะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในรถอยู่นะครับ
อือฮึ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ กับคุณ popsia นะครับ
นะ
บ๊ายบายเพื่อนๆ
ผม popsia นะครับ อย่าลืมครับ POPSIA เจอกันนะที่ ช่องผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ